ไหนใครขี้แตกฮะ ใครขี้แตก เล่นดอกขี้แตกเลยลูกนะนู้นกอง นี่นะโอ้โหเยอะแยะหมดเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมขี้แตกลูกโอ้ย เป็นดอกขี้แตกนะครับ ไม่มีใครเก็บขี้ให้เลย จะทำไงล่ะทีนี้ ทำไงล่ะ ใครจะเก็บให้ ใครเก็บให้ ฮะใครเก็บให้ โอ้โหกองเบลอเลยเนี่ยอุ้ย ตายแล้วขี้แตกทำไงเนี่ยฮะ โอ้ย เล่นดอกขี้แตกนะครับ ทำไงดีเอ่ยฮะ ทำไมไม่เก็บเองอะฮะ ทำไง ทำไง ทำไมไม่เก็บอ่ะ หืม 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 หืมหืม หืม ไปเก็บขี้เลยไปเก็บขี้เลยนะ นะ ใช่ไหม มาดูสิ ไม่มีที่อยู่เลยทีนี้มีแต่ขี้เลยทีนี้เต็มไปหมดเลย จะไปอยู่ไหนล่ะทีนี้ ฮะ จะไปอยู่ไหนล่ะ จะไปอยู่ไหนล่ะ ไปเก็บเลยนะเนี่ยหางโดนขี้เลยเห็นไหมน่ะ เห็นไหม เอ้ยนางสารไม่มีใครสนใจเลยเพื่อนก็ไม่มี หนูไม่มีเพื่อนเหรอลูก น่าสงสารจังเลย เอ้ย น่าสงสารจัง